ขอบคุณพระเจ้านะครับ วิวรณ์บทที่ 18 ถ้าเราจะแบ่งนะก็จะแบ่งเป็น2ตอนด้วยกันนะครับ ตอนที่1ก็คือเสียงเตือนจากสวรรค์ข้อที่1ถึงข้อที่8แล้วก็ต่อไปเสียงคร่ำครวญบนแผ่นดินโลกข้อที่9ถึงข้อ24ก็ได้พูดถึงบาบิโลนนะครับหรือว่าบาบูโลนเหมือนกับเป็นระบบของโลกที่อยู่นอกทางของพระเจ้าเป็นปฏิปักษ์ของพระเจ้าภายใต้การปกครองของปฏิปักษ์ของพระคริสต์คำว่าบาบูโลนเนี่ยในสมัยโยฮันเขียนเนี่ยเป็นการใช้คำเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงคำว่าโรมเพราะว่าตอนที่โยฮันเขียนเนี่ยก็คืออยู่ในอาณาจักรโรมถ้าเขาไม่หลีกเลี่ยงเนี่ยเขาก็จะโดนทำร้ายแล้วก็โดนข่มเหงเขาเลยต้องใช้คำที่หลีกเลี่ยงแล้วก็เราเห็นว่าบาบูโลนเนี่ยมันมีหลายๆด้านเช่นด้านศาสนาด้านเศรษฐกิจด้านการเมืองบางคนก็อาจจะตีความว่าบาบูโลนเนี่ยอาจจะไม่ใช่โรมในอดีตแต่ว่าน่าจะเป็นเมืองที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ในอนาคตเป็นบาบูโลนในยุคสุดท้ายแล้วก็เหตุการณ์นี้ก็จะเกิดขึ้นในช่วง7ปีสุดท้ายก่อนการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ภายหลังเหตุการณ์เหล่านั้นข้าพเจ้าได้เห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งลงมาจากสวรรค์มีรัศมีของท่านเนี่ยทำให้แผ่นดินโลกเนี่ยสว่างไปแสดงว่าทูตสวรรค์องค์นี้ก็มีอำนาจมาก มีรัศมีเนี่ยแสดงว่าทูตสวรรค์องค์นี้ก็น่าจะอยู่กับพระเจ้าอยู่กับพระเจ้าแล้วก็มาแผ่นดินโลกทำให้แผ่นดินโลกสว่างไสวยกตัวอย่างโมเสเนี่ยตอนเข้าเฝ้าพระเจ้าก็มีรัศมีของพระเจ้าติดตัวมาด้วยทำให้หน้าของท่านเนี่ยเปล่งรัศมีทูตสวรรค์องค์นี้ก็เช่นเดียวกันก็มีรัศมีจากพระเจ้านะครับแล้วท่านก็ร้องเสียงดังว่า บาบูโลนเมืองใหญ่นั้นล่มจมเสียแล้วล่มจมเสียแล้ว เป็นที่อาศัยของอะไรบ้างครับในนี้มี3สิ่งก็คือของผีปีศาจของผีโสโครกและนกที่ไม่สะอาดที่น่าเกลียดอันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในคำทำนายนะครับของโยฮันแล้วก็ประเทศชาติทั้งปวงหรือว่าประชาชาติทั้งหลายนะครับก็ดื่มเหล้าองุ่นแห่งการล่วงประเวณีการล่วงประเวณีก็คือการลืมพระเจ้าและก็หันมามีความสัมพันธ์กับศาสนาเทียมเท็จซึ่งน่าจะเกิดขึ้นในยุคสุดท้ายและก็เมืองนั้นก็ล่มจมไม่ใช่เฉพาะประชาชาติในที่นี้ยังบอกว่ามีกษัตริย์ทั้งหลายบนแผ่นดินโลกก็ได้ผิดประเวณีหรือว่ากราบไหว้รูปเคารพ รวมทั้งคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพ่อค้าก็ได้เข้าส่วนเข้าร่วมกับบาบิโลนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็พ่อค้าทั้งหลายก็ได้เจริญมั่งมีสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็เมืองนี้ก็ได้พินาศเราเห็นว่าความพินาศเนี่ยเริ่มมีให้เห็นตั้งแต่บทที่16แล้วที่ว่าแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ทำให้บาบิโลนเนี่ยก็เริ่มได้รับผลกระทบทีนี้หัวใจของบทนี้ก็คืออยู่ที่ข้อ4นี่เองที่บอกว่าอะไรครับบอกว่าดูก่อนพวกพลเมืองของเรา จงออกมาจากเมืองนั้นเถิดมีเสียงประกาศออกมานะครับเสียงนี้ก็น่าจะเป็นเสียงของทูตสวรรค์นะครับออกมาจากเมืองนั้นเถิดเป็นการเรียกผู้เชื่อรุ่นสุดท้ายนะครับก็น่าจะมีการรับขึ้นไปแล้วจะมีคริสเตียนที่ถูกรับขึ้นไปก่อนภัยพิบัติแล้วก็อาจจะมีการเรียกเพิ่มเติมนะครับให้ออกมาจากเมืองนั้นทำไมจึงต้องเตือนนะครับเพราะว่าอาจจะมีบางคนที่ไม่ค่อยตระหนักไม่ค่อยจะตื่นตัวเท่าไหร่ก็เลยจะต้องเตือนใหม่บางคนเนี่ยไม่ตระหนักก็คือใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไม่ตระหนักอะไรทั้งสิ้นก็เลยต้องมีเสียงเตือนมาจากสวรรค์ให้ออกมาจากคนที่ยังคงอยู่ในระบบหรือว่ายังอยู่ในทางของบาบิโลนนั้นหรือว่ามีส่วนร่วมกับกิจการเพราะว่าถ้าไม่ออกมาก็จะได้รับการพิพากษาเช่นเดียวกันเนี่ยเราเนี่ยไปเข้าส่วนอะไรเวลาสิ่งนั้นได้รับผลกระทบเราก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยเช่นคนที่อยู่ในวงพนันเนี่ยไปนั่งสังเกตการก็จริงแต่ว่าถึงเวลาก็ต้องได้รับผลด้วยการออกมาเนี่ยหมายถึงว่าการไม่ยอมรับอิทธิพลแห่งความบาปของเมืองนั้นเพราะว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยความบาปจะมากขึ้นเรื่อยๆเราก็จะไม่ยอมรับอิทธิพลเช่นเรายกตัวอย่างประเทศไทยเราเนี่ยเริ่มมีกฎหมายการพนันที่ถูกต้องเช่นคาสิโนบ้างโป๊กเกอร์บ้างอะไรก็เริ่มมาแล้วบางครั้งเนี่ยกฎหมายมันอนุญาตก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่อยู่ในทางของพระเจ้าคริสเตียนก็ไปทำสิ่งเหล่านั้นไม่ได้นะเราก็ไม่ยอมรับการที่ไปยอมรับกฎหมายสมรสเท่าเทียมกฎหมายพนันเสรีกฎหมายค้าประเวณีเสรีพวกนี้ถึงวันหนึ่งเนี่ยเท่ากับเราไปเข้าส่วนกับความผิดความบาปของพวกนั้นด้วยนะครับเราก็จะได้รับผลเช่นเดียวกันนะครับกับเมืองนั้นถ้าเมืองนั้นถูกทำโทษแล้วก็การที่เราไม่ยอมรับไม่ใช่หมายความว่าเราจะต้องแยกตัวออกจากเมืองโดยที่ไปตั้งเมืองใหม่ไปตั้งชุมชนใหม่นะคริสเตียนก็ยังคงอยู่ในโลกแต่ว่าเราก็ไม่ใช่เป็นของโลก เหมือนที่พี่น้องยกพระคำมาก็คือว่าพระเยซูก็ไม่ได้ขอให้นำคริสเตียนเนี่ยออกจากโลกแต่ให้พ้นจากมารร้ายแล้วก็แยกเขาให้บริสุทธิ์หรือว่าเป็นธรรมิกชนธรรมิกชนก็คือว่าเป็นผู้ที่ถูกแยกไว้ให้บริสุทธิ์แล้วก็ในข้อที่5บอกว่าทำไมจะต้องออกมาเพราะว่าบาปของเมืองนั้นเนี่ยกองสูงขึ้นจรดสวรรค์ค่อยๆกองทีละนิดรวมเข้าด้วยกันผนึกเข้าด้วยกันตั้งแต่อดีตปัจจุบันจนกองจรดสวรรค์แล้วก็พระเจ้าก็จดจำการผิดของเมืองนั้นเห็นไหมครับว่าพระเจ้าของเราด้านหนึ่งมีพระเมตตานะครับสำหรับผู้ที่เชื่อพระองค์ก็ลบล้างความผิดความบาปแต่สำหรับผู้ที่ไม่ยอมกลับใจเนี่ยบาปของเขาก็สั่งสมไปเรื่อยๆกองสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งในข้อที่6บอกว่าพระองค์ก็จะตอบสนองจงให้แก่เมืองนั้นเป็นทวีคูณนะครับพระคัมภีร์ฉบับหนึ่งแปลว่าเป็น2เท่าให้เป็น2เท่าและในจอกที่เมืองนั้นได้รักคนจงรักคนให้เมืองนั้นด้วยข้อนี้ถ้าจะยกตัวอย่างก็คือว่าในจอกที่เมืองนั้นได้รักคนเหมือนกับเหล้าเนี่ยเมืองนี้ผสมให้ผู้อื่นดื่มแต่ว่าพระเจ้าบอกว่า ผสมให้คนอื่นดื่มอย่างไรตัวเองต้องแรงกว่า2เท่าไม่ใช่ผสมให้คนอื่นแรงผสมให้คนอื่นกินไปแล้วก็น็อกแล้วก็ตัวเองจะ รับโทษเท่ากับคนอื่นไม่ใช่นะต้องรับโทษมากกว่า เพราะว่าเป็นผู้ที่เริ่มต้นก่อนเป็นผู้ที่เริ่มทำให้คนอื่นสู่ความพินาศพระเจ้าก็จะพิพากษาเนี่ยเป็นทวีคูณเพราะว่าเป็นต้นเหตุเห็นไหมครับพระเจ้าก็จะยุติธรรม แล้วก็บาบูโลนเนี่ยก็จองหองสุรุ่ยสุร่ายนะครับหรืออาจจะแปลว่าเสเพลก็ได้แล้วก็เป็นผู้ที่ทะนงใจคำว่าทะนงใจก็คือเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางสำคัญตัวผิดคิดว่ายิ่งใหญ่ชื่นชมในความยิ่งใหญ่และความสง่างามของตัวเองเลยบอกว่าเราอยู่ในตำแหน่งมเหสีไม่ใช่หญิงม่ายและจะไม่ประสบความทุกข์อีกเลยคำว่าไม่ประสบความทุกข์อีกเลยก็คือว่ามีความคาดหวังว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่ในสภาพมั่งมีอย่างเงี้ยสืบๆไป แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ยั่งยืนถาวรนะผู้ที่มั่งมีในวันนี้เนี่ยอย่าได้คาดหวังว่าจะอยู่อย่างนี้สืบๆไปนะวันหนึ่งเราเห็นว่าระบบอะไรในโลกนี้ก็สามารถล่มสลายได้หมดการเงินการธนาคารก็ล่มได้ธุรกิจประเภทต่างๆอสังหาริมทรัพย์อะไรก็ล่มได้หมดเพราะฉะนั้นก็อย่าหลงระเริงเป็นเสียงเตือนนะครับ เหตุพยันตรายต่างๆนั้นจะมาในวันเดียวนะครับ เห็นไหมเรื่องราวของพระเจ้าเนี่ยมาแบบแป๊บเดียววันเดียวบางทีก็ไม่มีการเตือนล่วงหน้านะแล้วก็จะไม่เฉยชาในที่นี้ภัยที่มาเนี่ยมีอะไรบ้างมีความตายโรคระบาดต่อไปเนี่ยความตายโรคระบาดเนี่ยเกิดขึ้นวันเดียวก็อาจจะลามไปทั่วโลกแล้วเราไม่รู้ว่าโรคระบาดในวันข้างหน้าเนี่ยมันจะลุกลามเร็วขนาดไหนนะครับฟุ้งกระจายไปทั่วอากาศคนได้รับเชื้อโรคอาจจะล้มตายภายในวันเดียวมีความทุกข์ระทมการกันดารอาหารเกิดภัยพิบัติขึ้นมาเนี่ยพืชพันธุ์ธัญญาหารไม่สามารถเก็บได้ก็คนก็กันดารอาหารและในที่นี้บอกว่าเมืองนั้นก็จะถูกเผาไหม้ด้วยไฟผู้ที่ผูกติดกับโลกจะสูญเสียทุกอย่างเมื่อระบบพังทลายแล้วก็เราเห็นว่าการลงโทษของพระเจ้าเนี่ย ไม่ใช่ตามพระทัยของพระองค์แต่ว่าเป็นการลงโทษที่สมควรอยู่แล้วในที่นี้มันจะมีคนอยู่3กลุ่มก็คือกษัตริย์พ่อค้าแล้วก็ชาวเรือใช่ไหมครับนายเรือในที่นี้กษัตริย์หรือว่าผู้นำต่างๆเนี่ยเมื่อเห็นควันไฟนะครับก็คือเมืองนั้นถูกเผาไหม้จริงๆแล้วกษัตริย์เหล่านั้นก็จะพิราบเห็นไหมครับสิ่งที่ยึดเหนี่ยวก็ถูกทำลายกษัตริย์ก็จะคร่ำครวญเพราะอะไรครับเพราะว่าเสียสิทธิโอกาสเสียประโยชน์แล้วก็ยืนอยู่ไกลๆก็เข้าไปช่วยอะไรไม่ได้ได้แต่ดูวิบัติแก่เมืองบาบิโลนใหญ่นั้นในที่นี้เมื่อข้างบนบอกว่าวันเดียวแต่ในข้อ10นี้บอกว่าชั่วโมงเดียวก็คือสั้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วพ่อค้าเมื่อกี้กษัตริย์พ่อค้าก็คร่ำครวญเหมือนกันคร่ำครวญเพราะว่าเขาก็จะไม่ได้ผลประโยชน์ทางการค้าอีกต่อไป สินค้าต่างๆ ในที่นี้ก็มีอยู่ 6-7 กลุ่มนะครับ ถ้านับรวมก็ 28 ชนิด ตั้งแต่ของมีค่าของที่ฟุ่มเฟือย รวมทั้งของที่จำเป็น สินค้าในที่นี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในที่นี้ก็คือได้รวมถึงร่างกายและชีวิตของคนเข้าไปด้วย ยุคสุดท้ายเนี่ยคนก็จะกลายเป็นสินค้า เห็นไหมครับ จัดอยู่ในกลุ่มเดียวเลยกับพวกโคแกะม้า จัดอยู่ในประเภทเดียวกัน แสดงว่าคนในยุคสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องของจิตวิญญาณ ให้ความสำคัญแค่ว่าเป็นรูปกาย เป็นแค่สิ่งมีชีวิต จัดอยู่ในประเภทเดียวกับสัตว์นะ ยุคสุดท้ายก็จะเห็นมนุษย์เป็นเพียงสินค้า ก็สะท้อนถึงความโหดเหี้ยม ความเห็นแก่ได้ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว และก็ไม่คำนึงถึงความเป็นมนุษย์ หรือว่าอยู่ในสังคมแห่งวัตถุนิยม มันก็ค่อยๆเป็นวัตถุนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ เราเห็นว่าวันนี้คนเนี่ยไม่ค่อยเห็นคุณค่าของจิตวิญญาณของจิตใจ คนเน้นวัตถุจะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็คนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือนายเรือ ชั่วโมงเดียวนะครับ ในชั่วโมงเดียวก็เห็นควันไฟขึ้นมา แล้วก็พวกนายเรือเนี่ยรวมทั้งบรรดาคนที่โดยสารพวกลูกเรือด้วย คนกลุ่มนี้ก็จะแสดงออกมากกว่าทุกกลุ่มก็คือ นอกจากพิราบร่ำไรแล้วเขายังเอาดินเอาฝุ่นเนี่ยซัดใส่ศีรษะตัวเองนะครับ เหมือนกับการไว้ทุกข์สมัยก่อนก็คือเอาดินใส่ศีรษะแสดงว่าพวกเขาเนี่ยก็เจ็บปวดแล้วก็คร่ำครวญจากการสูญเสีย วันนี้ก็มีคำถามนะครับว่าเราเนี่ยเป็นชาวบาบิโลนหรือว่าเป็นชาวสวรรค์ ขอให้พี่น้องลองเลือกดู เราฟังมาแล้วบาบิโลนเนี่ยค่อยๆสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง วันเดียวชั่วโมงเดียวก็สูญเสียไปเรื่อยๆแล้ว เราจะเลือกเป็นชาวแผ่นดินสวรรค์ที่ทรัพย์สมบัติของเราถูกสะสมไว้อยู่ในสวรรค์หรือว่าอยู่บนแผ่นดินโลก แล้วหลังจากนั้นในข้อที่ 20 ก็มีเสียงมาจากสวรรค์อีก บอกว่านี่แน่เมืองสวรรค์สิทธชนอัครสาวกผู้พยากรณ์จงยิ้มเยาะในที่นี้ของเราใช้ว่ายิ้มเยาะ แต่ว่ามีฉบับอีกฉบับหนึ่งเขาแปลว่าร่าเริงยินดี ยิ้มเยาะมันดูเป็นการเยาะเย้ยมันดูว่ารุนแรงไปนะครับ แต่ว่าถ้าร่าเริงยินดีมันก็จะเบาลงมานิดหนึ่ง แล้วก็ร่าเริงยินดีเนี่ยมันก็จะตรงข้ามกับคำว่าคร่ำครวญที่ผ่านมาพ่อค้าก็คร่ำครวญกษัตริย์ก็คร่ำครวญนายเรือก็คร่ำครวญแต่ว่าคนที่เป็นชาวสวรรค์เนี่ยก็จะร่าเริงยินดี เพราะว่ามันก็ชดเชยกับความทุกข์ที่เขาได้รับพระเจ้าก็ตอบแทนก็ให้ทุกคนเนี่ยอย่างยุติธรรม แล้วก็ในที่นี้บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยข้อ21ก็บอกว่าไม่มีใคร เห็นเมืองนั้นอีกต่อไป ก็จะไม่มีเมืองนั้น นอกจากไม่มีเมืองแล้ว ยังไม่ได้ยินเสียงดนตรีใช่ไหมครับ ไม่มีมโหรี ไม่มีช่างวิชาไม่มีช่างสาขาใดสาขาหนึ่งไม่มีเสียงโม้แป้งเห็นไหมครับก็คือว่าไม่สามารถใช้ชีวิตได้ไม่สามารถดำเนินชีวิตได้ไม่มีแสงประทีปไม่มีแสงไฟไม่มีความสว่างไม่มีเสียงบ่าวสาวนะครับก็คือว่าไม่มีความยินดีต่อไป ไม่มีการแต่งงานไม่มีการสมรสเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าก็จัดการกับการเล่ห์กลมารยาเหมือนที่ได้บอกพี่น้องแล้วว่าเขาได้สัมสมพระพิโรธแล้วก็พระเจ้าก็จะตอบแทนเมืองบาบิโลนนั้นแล้วก็มันก็สอดคล้องกับพระคำในบทที่12ข้อ12บอกว่าสวรรค์และบรรดาผู้ที่อยู่ในสวรรค์ จงรื่นเริงยินดีแต่วิบัติมีแก่แผ่นดินโลกและทะเล เห็นไหมครับวันนั้นก็จะมีผู้ที่ถูกยกขึ้นไปในสวรรค์นะครับบางคนก็คิดว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ถูกรับไปก่อนภัยพิบัติแล้วแล้วก็จะมีผู้ที่จะต้องทนทุกข์ก็มีแต่ว่าผู้ที่อยู่ในสวรรค์ก็จะร่าเริงยินดีหวังว่าเราก็จะเป็นคนกลุ่มที่ถูกรับขึ้นไป แล้วก็มีความชื่นชมยินดีนะครับสรรเสริญขอบคุณพระองค์ครับ